วันนี้ก็จะมาต่อวงจรโจทย์ที่ 2 นะครับผม สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพภัทรรุ่งนิรันดรนะครับ3/3ครับเลขที่15ครับ วันนี้ก็จะมาต่อวงจรโจทย์ที่ 2 นะครับผม โอเคครับโจทย์ที่ 2 รอบที่ 1 นะครับ ให้นักเรียนใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวน 4 เซลล์นะครับ ต่อแบบอนุกรมบนรางฐานที่กำหนดให้ จากนั้นให้ใช้สายไฟเส้นที่ 1 ต่อจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าไปยังแอมมิเตอร์ สายไฟเส้นที่ 2 ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟ แล้วก็สายไฟเส้นที่ 3 ต่อจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้านะครับ ส่วนสายไฟเส้นที่ 4 และที่ 5 นะครับ ต่อออกจากโวลต์มิเตอร์ไปยัง ต่อจากโวลต์มิเตอร์แล้วนำไปต่อคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้าทั้งชุดนะครับ จากนั้นก็ย้ายไปต่อคร่อมที่หลอดไฟฟ้านะครับ โดยในรอบนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี 1 ครับ สายไฟฟ้าครับผม 2 ครับเซลล์ไฟฟ้า 3 ครับก็คือรางของเซลล์ไฟฟ้าครับ แล้วก็ 4 ครับหลอดไฟ แล้วก็ 5 ครับโวลต์มิเตอร์ครับผม แล้วก็ 6 ครับแอมมิเตอร์ โอเคครับสำหรับการต่อรอบนี้นะครับ ขั้นแรกก็คือจะใส่เซลล์ไฟฟ้าลงไปก่อนนะครับ ในรางของเซลล์ไฟฟ้า โดยในการต่อรอบนี้นะครับ จะใส่เซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับนำสายไฟเส้นที่ 1นะครับ ต่อจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าครับ นี่ครับคือขั้วบวก ไปยังแอมมิเตอร์นะครับผม โดยเราจะเสียบตรงแอมมิเตอร์ที่สเกล 500 มิลลิแอมแปร์นะครับ โอเคครับ สายไฟเส้นที่ 2 นะครับ ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ สายไฟเส้นที่ 3 นะครับ ต่อจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าครับ โอเคครับ ผลที่ได้นะครับ ก็คือหลอดไฟสว่างมากนะครับ แล้วก็ ค่าที่วัดได้นะครับ จากสเกล 500 มิลลิแอมแปร์ก็จะเป็น 440 มิลลิแอมแปร์นะครับ หรือเทียบได้กับ 0.44 แอมแปร์ครับผม โอเคครับ ต่อมาครับ เราจะมาวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ โดยใช้โวลต์มิเตอร์ครับผม โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ นำไปต่อที่ นำสายไฟนะครับ ต่อจากโวลต์มิเตอร์ครับ ไปคร่อมที่หลอดไฟ โดยในการต่อครั้งนี้นะครับ จะใช้สเกลทั้งหมด 30 โวลต์นะครับ ก็ได้ผลก็คือ 3 ครับ 3 โวลต์สำหรับการต่อเข้าหลอดไฟนะครับ ต่อมานะครับ เราจะมา ต่อคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้านะครับ โอเคครับ จากสเกล 30 โวลต์นะครับ ก็จะขึ้น 4 โวลต์ครับผม โอเคครับ นี่ก็คือทั้งหมดของการต่อรอบที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาต่อรอบที่ 2 นะครับ ก็คือ ให้นักเรียนใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวนทั้งหมด 4 เซลล์ต่อแบบขนานบนรางฐานที่กำหนดให้ จากนั้นใช้สายไฟเส้นที่ 1 ต่อจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าไปยังแอมมิเตอร์ สายไฟเส้นที่ 2 ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟ แล้วก็สายไฟเส้นที่ 3 ต่อจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้า แล้วก็สายไฟเส้นที่ 4 และที่ 5 นะครับ ต่อจากโวลต์มิเตอร์แล้วนำไปต่อเข้าที่เซลล์ไฟฟ้าทั้งชุด จากนั้นก็ย้ายไปต่อที่หลอดเซลล์หลอดไฟฟ้าครับผม โอเคครับ เราก็จะมา เปลี่ยน รูปแบบของเซลล์ไฟฟ้านะครับ จากรูปแบบแรกคือแบบอนุกรมนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบการเรียงแบบนี้ เป็นแบบขนานนะครับ โอเคครับ พอต่อถ่ายแบบขนานแล้วนะครับ ก็จะนำสายไฟเส้นที่ 1นะครับ ต่อจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้า ซึ่งคือตรงนี้นะครับ ไปยังแอมมิเตอร์ครับ โดยเราจะต่อตรงแอมมิเตอร์ในสเกลที่เป็น 500 มิลลิแอมแปร์ครับผม แล้วก็สายไฟเส้นที่ 2 นะครับ ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟครับ แล้วก็ส่วน สายไฟเส้นที่ 3 นะครับ ต่อจากหลอดไฟ ไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้านะครับ โอเคครับ ผลที่ได้ครับก็คือหลอดไฟครับสว่างน้อยครับ แล้วก็ส่วนแอมมิเตอร์จากสเกล 500 มิลลิแอมแปร์ ก็จะวัดได้ 190 มิลลิแอมแปร์ครับ หรือว่า 0.19 ครับผม โอเคครับ ต่อมาครับก็จะมาวัด ความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ หรือโวลต์ โดยใช้เครื่องโวลต์มิเตอร์นะครับผม โอเคครับ ขั้นแรกนะครับ เราจะวัดตรงที่ คร่อมที่หลอดไฟก่อนนะครับ โดยนำสายไฟเส้นที่ 4 นะครับ ต่อจากโวลต์มิเตอร์นะครับ ไปคร่อมที่หลอดไฟ โดยเราจะต่อในสเกลที่ 30 โวลต์ครับ แล้วก็สายไฟเส้นที่ 5 นะครับ ต่อจากโวลต์มิเตอร์ไปยังหลอดไฟเหมือนกัน ไม่ขึ้นแปลว่าสเกลอาจจะใหญ่เกินไป ต้องลดสเกลลงมานะครับ นี่ครับก็จะได้ สเกลคือ 15 โวลต์ ซึ่งได้ผลที่ได้นะครับก็คือ 0.5 โวลต์นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาวัดความต่างศักย์นะครับ ตรงที่เซลล์ไฟฟ้าครับผม ต่อเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้สเกลที่ 15 โวลต์เหมือนเดิมครับ ขอพูดดังๆ โอเคครับ ผลที่ได้นะครับ ก็จะได้ทั้งหมดคือ 1 โวลต์ครับผม จากสเกล 15 โวลต์ โอเคครับ ต่อมานะครับ ก็คือรอบที่ 3 นะครับ จะเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบผสมนะครับ ทั้งหมด 4 เซลล์ บนรางฐานที่กำหนดให้ จากนั้นให้ใช้สายไฟเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ต่อเชื่อมเซลล์ไฟฟ้าเป็นแบบผสม สายไฟเส้นที่ 3 ต่อจากขั้วบวกเซลล์ไฟฟ้า แล้วก็ต่อมาสายไฟเส้นที่ 4 ต่อจากเอมิเตอร์ไปยังหลอดไฟ สายไฟที่ 5 ต่อจากหลอดไฟไปยังขั้วลบเซลล์ไฟฟ้า สายไฟเส้นที่ 6 7 ต่อจากโวลต์มิเตอร์ แล้วนำไปต่อคร่อมเซลล์ไฟฟ้าทั้งชุด แล้วย้ายไปต่อคร่อมที่หลอดไฟฟ้า ก็คือ ผมก็จะแบบเอาออกหมดเลยนะครับ ของรอบที่ 2 เพื่อให้ไม่เกิดความสับสนในการต่อนะครับ โอเคครับในการ ต่อผสมครั้งนี้ผมจะย้ายถ่านจากรางที่เป็นแบบขนานไปรางแบบอนุกรม นะครับ ทั้งหมด3ก้อน โอเคครับขั้นแรกนะครับก็คือให้เชื่อมเซลล์ไฟฟ้าก่อนนะครับ ก็โดยเส้นแรกนะครับ เชื่อมจากลบ ไปยังบวกของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไฟฟ้ามันจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะครับ ต่อมาก็จะต่อเชื่อมเหมือนกันนะครับ ก็คือจากขั้วบวก ของฝั่งที่เป็นขนานนะครับ ไปยังขั้วลบของฝั่งที่เป็นอนุกรม ซึ่งในที่นี้เราจะใช้ขั้วของฝั่งอนุกรมเป็นหลักนะครับคือขั้วจากฝั่งอนุกรมเป็นหลัก โอเคครับ ต่อมา นำสายไฟที่3นะครับ มาต่อจากขั้วบวกที่รวมกันแล้วนะครับไปแอมมิเตอร์ ก็จะต่อไปตรงที่สเกล 500 มิลลิแอมแปร์เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สายไฟที่4นะครับ ต่อจากแอมมิเตอร์นะครับขั้วลบไปหลอดไฟ แล้วจากนั้น ใช้สายไฟที่5นะครับ ต่อจากหลอดไฟนะครับ ไปยังขั้วลบเซลล์ไฟฟ้าที่รวมกันแล้วนะครับ ซึ่งก็คือตรงนี้ครับผม ผลที่ได้นะครับ หลอดไฟจะสว่างประมาณปานกลางนะครับ ก็คือไม่สว่างเท่าอนุกรม แต่สว่างกว่าขนานนะครับ ส่วนค่าที่วัดได้จาก 500 มิลลิแอมแปร์ ก็จะมีค่าทั้งหมด 260 มิลลิแอมแปร์ครับ ซึ่งก็คือ 0.26 แอมแปร์นั่นเอง โอเคครับ ต่อมานะครับ เราจะมาวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะครับ โอเคครับ จะนำสายไฟเส้นที่6ครับ มาต่อ คอม 6 และ 7 นะครับ จากโวลต์มิเตอร์ซึ่งก็คือ2เส้นนี้นะครับ มาต่อคอมที่หลอดไฟนะครับ เพื่อวัด โอเคครับ แต่ค่าที่ได้ทั้งหมดครับ ที่เราจิ้มตรง 15 โวลต์นะครับ ก็จะวัดได้ 2 โวลต์ครับผม ตรงที่คอมหลอดไฟนะครับ โอเคครับ ส่วนตรงที่ห้องเซลล์ไฟฟ้านะครับ ก็ต้องมาดูว่าขั้วที่เรากำหนดไว้คือตรงไหนนะครับ ซึ่งสายนี้เป็นขั้วบวกนะครับ ต้องไปต่อขั้วบวกที่รวมกันแล้ว ซึ่งคือตรงนี้ครับ ส่วนสายนี้นะครับเป็นขั้วลบก็ต้องไปต่อกับขั้วลบที่รวมกันแล้วนะครับ ซึ่งจาก 15 โวลต์นะครับ จากสเกล 15 โวลต์ ก็จะวัดได้ทั้งหมด 2 โวลต์เท่ากันครับ โอเคครับสำหรับการต่อวงจรไฟฟ้าตามโจทย์ที่ 2 นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ